อ่ะจิตอาสาครับวันนี้ ยกน้ำครับยกน้ำ ยกน้ำคือรถทหารครับ วุดวุดตะ หามาเนี่ยตะวุด
ขึ้นเงินเด้อ อ่าเจริญพรโชคดีโชคดี
แหม่วัยรุ่นจิตอาสาครับ ได้พยายามเมื่อล่ะ
น้องบัวมาน้ำกันนั่นละสองสองคัน
พยายามตำเกาะเมื่อล่ะครับ ผมเป็นจีตำเกาะเลยครับหำตำเกาะ <laughs> พยายามตำเกาะ <laughs> อ่ะมารับของบริจาคครับเมื่อล่ะครับ
จากสุรินทร์ครับ
ฮะ
จากสุรินทร์
โอ้มาจากสุรินทร์มั้ครับนี่ ของบริจาคมาจากสุรินทร์ครับ
ใหญ่ใหญ่ใหญ่เมื่อยขึ้นนั่งในผู้นึง
เออขึ้นไปได้พวกครับ อ่ามือนี้มาล้างรถกันได้ประโยชน์อยู่ครับโอ้ของใหญ่สายชมพู ฟุกฟุกลองเมืองสองสีพ่อไปได้อยู่ อ่าเอาไปซอยพี่น้องบรรทัดเจริญเนาะครับนี่ เมื่อกี้ไฟหำเฉลิมพลไฟนายกเข้ามารับหมอบไปแล้ว อ่าพี่น้องมาจากสุรินทร์ครับวันนี้มาบริจาค ของน้ำท่วม ซอยเรือพีซอยเรือรองห้ำ เฮาอ่า อีกขั้นหนึ่งนี่ขั้นนี้จะไปบันวังย่างครับครับขั้นนั้นไปบันวังย่าง เป็นกับบริจาคสองจุดครับวันนี้ คือจุดที่วิกฤตครับคือ ท่วมหลายหลังคาเรือนครับ ท่วมหลายหลังคาเรือนซ้ำติดเกาะแล้วครับตอนนี้กลับมาติดเกาะครับแต่ว่า ไปยากมากยากครับ น้ำก็ ก็ลดอยู่ครับมือละ สองเส้นสามเส้น เบิดแล้ว อ่ามื้อนี้มาล้างรถกับได้เบียร์กันเด้อครับ ซอยเรือพี่ซอยเรือน้องเฮาที่ประสบอุทกภัยครับ หมู่ฮอก็มาปากเบี้ยวกันต่อที่นี่ มาปากเบี้ยวกันต่อครับ รถกระล่างแล้วแล้ว อ้าวฟุก ไปใส่ ไปใส่
เบิดเบิด
ฮะ
ที่เบิดดับกลางขั้นโพดเขาชี้ว่าดีๆดับ
เอาน้ำมันเบิดแล้วเนี่ย
เดี๋ยวมันสุดา
อ้าวเจ้าโทรมาข่อยอยู่ดอนกูข่อยขี่เขามาข่อย
โทรบอกผู้สาวเอามาให้อีกที่ล่ะ
สาวเขาผัววัดอ่ะ
เอา คันว่าเขาผัวเบิดแล้วซะมันก็จะเป็นผู้สาว
คนละห้าสิบบาท
เอาไว้เนี่ย
เปรี้ยวเราว่าล้างรถ
อาจจะมาคนหน้าตาดีสัตว์นี้ที่จะบริสีกันหรอก
โอ้ยเบิดเลยสองกู ผมมวนแห้งก็รุ่นเบิ่งหลาย
เจ้าก็โตดด้วยที่น่ะ
อืม
มาคำบอก โตด
ไอ้ที่กินน้ำพวกไอ้พวก
เนี่ยลำโพงอยู่รถทหารนั่น ลูกพี่ไม่มีลำโพงอยู่ทาง ไปเอามากินอยู่ลำทางกันมีเงียวแล้ววะ
ว่างมาขามนะขามที่นี่
น้องนุ่งทหารครับเพิ่นมาซอย
รถทหารนี่แล้ว
โอ้ยอยู่อยู่หุ่นหลายคนอยู่ไม่ต้องขามไม่ดอก
ว่า
มันมาขามนะครับ
อยู่หุ่นหลายคนอยู่ต้องไปดอก โอ้ถาวคนขามบ่ ไปหาหอไปหาขอหอเขาทหารว่ากิน <laughs> อ่ะนี่แหละครับบรรยากาศครับพี่น้องเฮากะ ขามไปขามมาครับ
ไอ้พวกไปงาน
ขึ้นรถทหารครับนะ ไปแม่กับลูกไป
งานบ่ฮอดเด้มื้อนี้ งานฮอดตะคันอีพัว
อะไรคันอีพอ
ไม่ติดว่ารถมึง
โอ้ยนี่น้ำพวกฟุกฟุกน้ำพวกอีดักรถทหารไปเอา
ว่าไปจักน้ำโค
ว้า
ไปเอาเอามากินรวด
ผู้ใด
โควิดสิกินมัวเลย
โอ้ โหปีนแบบสูง โอ้ตาย ครับชีวิตครับโอ้ย ปานไปนี่อีกกับไปบอดได้ต่อได้นี่หัวขยุ่งกับตัดขาดแล้วครับ จบข่าว ในพระราชสำนักเลย
อยู่หันแห้งท่วมไก่แห้ง
หืม
อยู่หันท่วมฮอดสะพานอันนั้นเลย
แต่ว่างกับทางรถไฟเลย
แม่น
นี่ซื้อผู้ฟังแนวนี่มาใส่ยังดีนี่
ตั้งแต่บนห้วยไปฮอดพุ่นเลย
นะผู้ฟัง เออได้คนโดนเลยเลย
ซื้อให้เนี้ย
เบิดมือเอาคำเลย
ซื้อให้เนี้ย
สี่ร้อย
ซื้อให้เนี้ยบูสี่ร้อยแบบแพง
สี่ร้อยสามกว่าบาท
ซื้อให้ข่อยเนี้ยกันเนี่ยเสียตา
สั่งมานำเสียวุฒินะเสียวุฒิมันพาสั่งเสียวุฒิ
โอ้เสียสลาวุธ
พ่อข่อยสิได้ไปกลับอยู่เดี๋ยวใช้บริการ สร้างจริง สร้างจริงคุมไว้
แล้วมีการก่อนไงเราเห็นไหน
เออเดี๋ยวมาพาแล้วก็สิหมุนลง
ไปใส่ต่อครับพ่อ
ไปวังยาง
ไปบางย่างบ่ครับ
แม่น
ครับครับเดินทางปลอดภัยครับพ่อครับ
ครับ
ขอบคุณหลายๆครับที่มาซอยครับ
ต่อยดำสิ่งนะครับเด้อ
ไปบางย่างต่อครับที่นี่
แต่ว่าช่วงนี้ว่าจริงหรอกน้ำมันแพง
บ้านวังยางตำบลบุงไว้
โอ้ยไผอยากสิ
หิมม่วนครับถ่วมมิดคือกัน นั่งคำปิวสันลาวสันลาวไปแล้วครับพี่น้องเข้ามาจากสุรินทร์ครับนี่มาซอยครับ เอา
อยู่นี่
อ่าสิ่งของอุปโภคบริโภคมาซอย เสื้อสาดม้อนมุงครับนี่ที่ขาดไปพ่อไปเดินทางปลอดภัยครับ ครับผม
ได้บาท ไปช้ามันหาอยู่อ่ะ ที่นี่นี่มันถือในเว็บเลยสี่พันเจ็ด
น้ำใจคนไทยครับ โอ้สิบล้อสิลุยครับ
ลงไหวไทยไทยบอกว่าก็แง่ล็อกกี่ก็กล้าไป
เฮ้ยล็อกกี้เขาคือจวดเลย
ไปได้ยังไงนี่
สองสี่ศูนย์
คันนี้เห็นสีเหลืองนี่
จวด
ไปได้เลย
ไปเลยป้าห่วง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  อย่าไหน ไปครับผู้ใดไข่ไข่ไปผู้ใดไข่ไข่อยู่อยู่อยู่ครับอย่าอย่าฝืนครับ ซ้ำรถลงคลองครับนี่ บัวเดียว จบเกมเลย
กล้าไปวะบ่กล้าไปนี่
ฮะ
ตะกล้วย
เราอยู่มาล้างรถ
ฮะ จะมาล้างล้อบ่ บ่นะไปนะพอ ไปนะโดนบางอย่างหนึ่งพอไปห่วย
ไปรถบ่งานไป
อันรถทหารยังเห็นแต่อันไฟถ่ายเนาะครับเนาะถ้าเราไปรถครับผมบ่ได้อิจฉาดอกครับ
ไม่ ผมขอเราไปอีกทิ้งหนึ่งตรง
ฮะ โอ้ เอ้า โอ้โยม หลวงพ่อตัวนี้ยองเองตัวนี้ อีนี่ตัวนี้
ว่าหลักกันมากล้ามาเว้ยกลับไปแล้ว
โอ้ยเขายังบ่กล้าไปเนาะ
ยังว่าเมื่อนั้น
แต่หัวหลากยังอวยครับ
สองพันยี่สิบรุ่นของกันไปเนี่ย
น่าเสียว่ะ
ห้อยขากลับเดี๋ยวลากกลับ
อย่าเพิ่งเสี่ยงครับตอนนี้
ก็นั่งกินแค่จ่ายซื้ออยู่
ให้ลงอีกก่อนจัก จักสิบเซนค่อยมาครับนี่
กันมันก็เดี๋ยวพวกอันนี้ได้
อ่าเส้นสองสองหก
เห็นลากกันกลับห้อย
อ่าระวังดอนชาดครับ ท่าเจริญครับให้ลงอีกก่อนจักสิบเซนค่อยมาครับ ตอนนี้อย่าเสี่ยงหรอกครับ คุณครับไฟถ่ายรถ ทหารเลยล่ะบ่ได้ว่าบ่ได้เว้าเล่นเด้เดี๋ยวได้ซูมให้เบิ่งเด้อ เอาซูมบ่ได้อีกบาด เห็นแต่ไฟถ่ายเหรอครับ
เออผมเห็นดาบต้นอยู่ตัวทางรอบเมือง
ไหน
แยก
จะมีรถขามอยู่บ่นี่ครับ
รถ
นี่ครับพี่
พ่อจะเอารถขามบ่ครับ เดี๋ยวโทรให้แป๊บนึง สองร้อย ขาแม่นบ่ ขาแป๊บนึงครับเดี๋ยวบอกให้
โทษไอ้พวก
เอาพอพรคลิปหน้าครับ
แล้วก็ถามกันแม่ก็มีรถกลับมาเดี๋ยว
อ่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามให้ต้อยดั้มซิ่งครับนะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ
เดี๋ยวเปลี่ยน
เออ